That I'm at an all time.
เอาเลยครับผมนะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมเราควรช่วยกด Subscribe Channel Overtime กันด้วยนะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะครับผมนะฮะเอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะก็ซึ่งไอช่วงนี้มันจะเห็นไอช่วงที่เล่น Minecraft ตอนตี 3จะเห็นฮีโร่บง Herobrine นะก็เป็นช่วงฮิตกันเลยทีเดียวนะฮะก็โอเคครับวันนี้ก็มาเกาะกระแสนิดหนึ่งนะฮะโอเคแม่งกูไม่เล่นหรอกนะมาครับตอนตี 3ใครแม่งจะมาเล่นใครแม่งอดหลับอดนอนมาเล่นนะฮะก็ซึ่งสำหรับใครที่อยากเห็นนะง่ายๆเลยนะครับผมนะซึ่งมันมีคำสั่งอยู่นะครับผมนะฮะก็รอผมแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวไปหาวิธีมานะซึ่งมันมีอยู่นะซึ่งมันไม่ใช่ Minecraft PE นะเป็น Minecraft ของ PC นะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวรอผมแป๊บหนึ่งเนาะ นะครับผมนะฮะก็มากันอีกแล้วนะครับผมนะฮะก็ผมไปหาข้อมูลมาแล้วนะฮะก็วิธีการเสก Herobrine นะตัวเป็นๆเลยนะครับผมนะฮะก็โอเคให้เราเสกเจ้า command block มานะซึ่งไอตัวที่มันคือตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะคือผมทดลองไงโอเคนะให้เราพิมพ์คำสั่ง give นะครับผมนะ give แล้วก็ @p หรือตามด้วยชื่อเราก็ได้นะไม่เป็นไรนะแล้วก็ใส่ command block ไปเลยนะอันนี้ command block d แล้วก็ underscore แล้วก็ block block นะครับผมนะประมาณนี้ก็ enter ไปเลยนะเราก็จะได้เจ้า command block มาแล้วนะครับผมนะแล้วหลังจากนั้นนะให้เราเตรียมเอา นี่มานะฮะ block of redstone มานะครับผมนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็วางไปเลย แล้วก็มาอย่างนี้นะซึ่งไอตัวนี้นะครับผมนะซึ่งมันจะเป็นโค้ดของมันนะผมได้ทำการก๊อปวางมาแล้วนะก็โอเคแล้วกด done ไปนะฮะ ทีนี้มันก็จะเซตไอเสร็จเรียบร้อยแล้วต่างๆนานานะฮะก็เรามาลองดูกันเลยดีกว่า มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วอ่ะมาแล้วเริ่มแล้วนะฮะเริ่มแล้ว มันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว อ้าว ซึ่งเราต้องมากดตรงนี้ด้วยนะลืมไป โอเคนะฮะแล้วกดป้ายสีเขียวตรงนี้โอเคนะเราก็จะได้อุปกรณ์ประมาณนี้มานะครับผมนะแม่งรู้สึกแหลกๆกว่าชิบหาย ซึ่งผมใช้ในโทรศัพท์อัดด้วยไงโอเค วิธีการสร้างมันนะครับผมนะก็เดี๋ยวทำให้ดูนะก็วางบล็อกทองนะประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็เอาบล็อก coal นะ block of coal นะวางสี่เหลี่ยมประกันไว้ข้างๆอย่างนี้เลยแล้วก็อุ้ย แล้วก็อย่างนี้เลยแล้วหลังจากนั้นนะก็เอา arm stand นะวางไว้ตรงกลางเลยนะครับผมนะเสร็จแล้วนะก็จะมีไฟลุกขึ้นประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะก็ โอเคดูดูดู โอ้โหแม่งดูมันกินดูมันกิน โอ้โหแม่งพื้นนี่แม่งหายหมดเลยนะฮะ เราจะได้เห็น Herobrine แล้วนะฮะท่านผู้ชม โอเค โอ้โห เราจะได้เห็น Herobrine แล้ว โอ้โหแม่งดูมันกินดิ โอ้ซึ่งผมดูหน้าจอในโทรศัพท์แม่งโคตรแหลกเลยใช่ไหมนะฮะ ซึ่งผมไม่ได้อัดโดยตรงกับทางคอม โอ้โหดูดิ โอ้โหแม่งดูมันกินเอ้ยม้ามันลงมาทำไมเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่ง Herobrine ก็จะทำการกำเนิดขึ้นมาแล้วนะฮะ ซึ่งพื้นที่นี้แม่งแห้งแล้งหมดอันนี้ก็ no mod แน่นอนนะฮะมันเป็นคำสั่งนะไม่ใครไม่รู้เขียนโค้ดมานะมาแล้วเว้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วตรงนี้นะฮะคอยดูนะคอยดูไว้คอยดูไว้ ลอยขึ้นไปแล้วลอยขึ้นไปแล้ว ลอยขึ้นไปแล้วท่านผู้ชม เข้าไปดูใกล้ๆนะฮะ มันเป็นลูกไฟนะเดี๋ยว Herobrine แม่งกว่าจะมาแม่งนานแล้วตรงนี้ก็เป็นควันนะอุ้ยเป็นฮุ อ้าว นั่นไงมาแล้ว Herobrine นะฮะ แม่งลอยกลางอากาศเลยมึงเลยนะครับผมนะฮะก็ซึ่ง ไอ Herobrine นี่นะ die you food นะฮะ Herobrine มันบอกอะไรสักอย่างนะฮะ แล้วก็ รอบๆตัวเราก็กลายเป็นกลางคืนที่เรียบร้อยนะ ซึ่งมันก็ ความสามารถของ Herobrine เลยเนาะโอเคซึ่งมันจะกวนตีนเรานะดู เดี๋ยวแม่งก็เสกลูกไฟตกใส่หัวเรานะแล้วก็ปล่อยซอมบี้มาหาเรานะดู โอ้โหถ้าเราฆ่ามันได้นะครับผมนะเราจะได้ไอ้รองเท้า พิสดารนะขอเรียกอย่างนี้นะใครที่อยู่รอบตัวเราก็จะทำการ ลอยตายหมดเลยนะเดี๋ยวขอตัดคลิปไปฆ่า Herobrine แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผมนะฮะหลังจากที่ผมฆ่า Herobrine เสร็จเรียบร้อยนะแม่งอาจจะใช้เทคนิคที่โกงไปหน่อยนะแม่งทะเล ทับคิวแม่งเลยนะฮะก็ทำการใส่ไปนะนี่นะจะมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะก็เราใกล้ monster นะฮะ โอ้โห มันจะลอยขึ้นไปแล้วแล้วก็ไฟไหม้จนก่อนจะตายด้วยนะครับผมน่าก็เป็นอะไรที่ OP มากนะแม่งโคตรขี้โกงนะฮะบอกเลย เดี๋ยวแม่งตกมาตายเอื้อ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมนะสรุปว่าใครแม่งเข้าใกล้เราแม่งตายหมดนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วฮะงั้นฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจให้ผมในคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายครับผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในเช้าผมบาย
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะก็ขอบคุณพระคุณมากนะฮะก็ที่กดนะครับผมบาย